มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ท่านอ้นเข้ากราบหลวงปู่ศิลา เมื่อวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมาท่านอ้นวัชเรศร วิวัชรวงศ์ โอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ขณะเข้ากราบพระราชวัชรธรรมโสพล หรือว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิชื่อดังจังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมีนามเดิมชื่อว่าศิลานินจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ขึ้น แปด ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีระกา ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบแปด ปี เป็นบุตรของนายแก่นและนางน้อยนินจันทร์ บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งอายุ สิบห้า ปี ณ วัดท่าประทับ และอุปสมบทสังกัดมหานิกายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดบุรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระสิริวุฒิเมธีเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น หลวงปู่มหาศิลาศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอกและปริญญาธรรม หก ประโยค รับปริญญากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาฏิโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้วหลวงปู่พระมหาศิลาได้จาริกแสวงบุญ ปลีกวิเวกไปหลายจังหวัดเช่น จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่าณภูเขา อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สู่ภูเขาควาย สปป.ลาว ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติ วัดบ้านชาติจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งมรณภาพแล้ว ได้พบกับพระครูบาอาจารย์มากมายเช่น หลวงปู่ทองมา ถาวโร หลวงปู่มหาบุญมีสิริทโร หลวงปู่ลี กุศลโท และเป็นสหธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูปเช่น หลวงพ่อสมานธรรมรักขิโต หลวงปู่หนูอินทวันโน หลวงปู่สมสิทธิ์รักขิสีโล หลวงปู่ล้อมศีละสังวโร หลวงปู่พระมหาศิลาร่ำเรียนวิชาวิปัสสนาและเรียนอักษรธรรมลาว อ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จลุนจากสปป.ลาว หลายฉบับศึกษาจนแตกฉาน ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาหลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาดซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัดโดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวก ณ สวนสงฆ์บ้านแกแปะ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวายหลวงปู่ศิลาได้จำพรรษาตลอดมา พระธรรมรัตนดิลกเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกริ่ง วัดสุทัศน์ และหลายวัดในภาคอีสานจะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปกแทบทุกงาน เนื่องจากศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตาเรื่องพุทธาคม วัดปฏิบัติ ความเมตตาและก็ความสันโดษและเรื่องญาณอย่างรู้ ท่านอ้นเข้ากราบหลวงปู่ศิลา ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ